สวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ผมอยากจะโชว์ทุกคนว่าวันธรรมดาของผมเป็นยังไงบ้างมีกิจกรรมอะไรผมไปเที่ยวไหมทำอะไรบ้างจริงๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคนผมแค่ดื่มกาแฟ เรียนกินกับข้าวอาจจะออกกำลังกายนิดหน่อยและนอนจบ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายทุกคนเพราะฉะนั้นพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ <laughs> โอเคนะพูดเล่นนะตอนนี้ก็เวลา 11:30 นนะครับ 11:40 นแล้วหวา สายแล้วไปกินกับข้าวก่อนและหลังจากนั้นผมจะโชว์ว่าวันธรรมดาของผมเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคนและจริงๆแล้วที่เกาหลีถ้าเราอยู่ข้างนอกเราไม่ต้องใส่แมสแล้วนะครับทุกคน ฮู้ อากาศดีจริงๆเนาะ นี่ค่อนข้างดูเหมือนอาหารที่มีประโยชน์เนาะ วันนี้ผมผิดปกติแล้วผมไม่กินเบอร์เกอร์หรือว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์มา กินสลัดกัน สลัดแบบไหนดีอ๋อ poke bowl แบบนี้น่ากินอยู่ classic tuna เอาแบบนี้แล้วกัน 안녕하세요 มีใครจำได้ไหม EP ที่ผมไปกินในร้านนี้ ข้าวผัดกิมจิอร่อยมากเลย และทุกคนผมสังเกตแล้วในบริเวณนี้ มีหลายตึกเลยที่เขาทำมาในทรงแบบนี้ที่มี2ตึกใช่ไหมและมีเหมือนสะพาน ดูเท่ ผมคิดว่าหน้าตาดูดีมากเลยทุกคนไหนปลาทูน่านะครับนุ่มมากแล้วเขาหมักกับซีอิ๊วนะครับอร่อยมากเลยอันนี้ก็เป็นเกือบครั้งแรกนะที่ผมกินอาหารที่มีประโยชน์ในช่องนี้เนาะไม่ดีเลย อาจจะมีสมาธิตอนบ่ายเวลาเรียนเนาะเพราะว่ามีใครรู้สึกเหมือนผมไหมที่ถ้ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมอาหารแบบหนักๆมันๆส่วนใหญ่อะตอนบ่ายผมอยากจะไปนอนเลยแบบง่วงมากเลยถ้ากินสมมติเบอร์เกอร์เนาะหรือว่าเฟรนช์ฟรายผมหวังว่าถ้าผมกินอาหารแบบนี้ผมอาจจะไม่ง่วงตอนบ่ายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ โอเค ตอนนี้ขอกินนะ และหลังจากนั้นผมไปซื้อกาแฟหน่อย และตอนบ่ายต้องเรียน ถ้าไม่เรียนไม่ไหวแล้ว เพราะผมมีสอบเดือน 6เนาะ เดือนหน้าผมมีสอบตอนบ่าย วันนี้ต้องเรียนทั้งวัน โอเค เจอกัน ผมได้กาแฟเย็นแล้วนะครับทุกคน ส่วนใหญ่ผมดื่มกาแฟโดยไม่ใช้น้ำตาล โอเค ไปเรียนกันและตอนบ่ายผมอาจจะออกกำลังกายนิดหน่อย มีใครเป็นเหมือนผมไหม แบบถ้าไม่ออกกำลังกายไม่เล่นสปอร์ต เหมือนไม่มี motivation ยังไงก็ขี้เกียจ ยังไงก็ตื่นไม่อยากตื่น ยังไงก็อยากกินของที่มันๆ เนาะ ตอนนี้ก็ถึงในอพาร์ตเมนต์แล้วนะครับทุกคน และผมจะไปโฟกัสที่นี่นะครับ เรียนประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง และหลังจากนั้นผมจะไปวิ่งแถวธรรมชาติตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะถ่ายให้ โอเค แต่ว่าก่อนเรียนจริงจังผมอยากจะโชว์ทุกคนอีกสิ่งหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมอยากจะตอบคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะทุกคนที่คอมเมนต์วิดีโอของผม หลายๆคนอาจจะรู้ว่าผมอ่านภาษาไทยไม่ออก เขียนภาษาไทยไม่เป็นใช่ไหมครับ ผมอยากจะโชว์วิธีเวลาผมตอบคอมเมนต์นะครับ ผมก็ไปหาคอมเมนต์และไป Copy และไป Paste ที่ Google Translate นะครับ และให้ Google Translate อ่านให้ผมนะครับ
อธิบายได้ละเอียดมากค่าขอบคุณจากใจเลยค่ะ
โอ้คอมเมนต์ดีมากเลย และถ้าผมรู้เขาคอมเมนต์มาอะไรนะครับ ผมก็เปิดอีกแท็บหนึ่ง Google Translate ผมคุยใน Google Translate นะครับ และให้เขาแบบพิมพ์สิ่งที่ผมบอก สมมุติขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แต่ถ้าผมอยากรู้ว่า Google ฟังผมถูกไหม เขียนถูกไหม ผมก็กดปุ่มนี้ให้เขาพูด
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
แบบนี้ได้ดีแล้ว อันนี้จะเป็นวิธีที่คนลูกครึ่งที่อ่านภาษาไทยไม่ออกเขียนไม่เป็นตอบคอมเมนต์นะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมต้องเรียนจริงจังแล้ว เจอกันนะ บ๊ายบาย โอเคทุกคนถึงเวลาละมาดูกันว่าไม่เล่นสปอร์ต1เดือนอาการหลังจากไปจ็อกกิ้งวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคปะไปวิ่งกันวันนี้ลมค่อนข้างจะแรง เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจไมค์จะดีไหม ถ้าผมพูด ถ้าผมคุย เนาะ โอเค วันนี้ผมหวังว่าจะวิ่งสักประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับทุกคน คิดว่าจะวิ่ง 3 กิโลเมตรทางหนึ่ง และทางกลับก็ 3 กิโลเมตรอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนี้ได้ 50% แล้วทุกคน 3 กิโลเมตร และตอนนี้ลมพัดมาทางนี้เลยหน้าผม 3 กิโลเมตรสุดท้ายอาจจะหนักหน่อย แต่ไม่เป็นไร อ่ะ อดทนกัน เฮ้ย ผมตลกอ่ะ <laughs> ป่ะ 6 กิโลเมตรทุกคน เมื่อก่อนผมไม่เคยเหนื่อยแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชิน ไม่เป็นไร ตอนนี้รู้สึกดีมากเลย รู้สึกโล่งใช่ไหม และ โอ้ยต้องหายใจก่อน <laughs> หายใจก่อน โอเค ตอนนี้ทำอะไรดี อาบน้ำ หลังจากนั้นคิดว่าถึงเวลากินข้าวแล้ว เพราะว่าถ้ากินเร็วยิ่งดี ถ้ากินตอนนี้อาจจะยังไม่มีคน เพราะประมาณทุ่มหนึ่งคนเยอะมากเนาะ โอเค เจอกันนะ เฮ้ย ทุกคนผมผ่านร้านนี้ขายสมูทตี้พวกน้ำปั่นอะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกอยากดื่มอะ <laughs> เพิ่งออกกำลังกายอยากกินของแล้ว ผมสั่งสตรอเบอรี่ปั่นนะครับ โอ้โห โอ้โห หลังจากออกกำลังกาย ยิ่งสดชื่นเลยทุกคน หวานมาก ผมก็คิดว่าเดือนเมษาเนาะ เดือนเมษาเดือน 5 อาจจะเป็น season ของสตรอเบอรี่ที่ประเทศเกาหลีเนาะ ผมไม่ทราบนะ ถ้าใครรู้บอกผมนะ แต่ผมคิดนะ ผมเคยอ่านอยู่ ตอนนี้ไปอาบน้ำ โอเค โอเค มากินข้าวกัน ตอนนี้ยังไม่ทราบจะกินอะไร อาจจะไม่ไปไกลเนาะ กิน local ที่นี่หน่อย มากินร้านนี้ไหมทุกคน เมื่อวานผมทานที่นี่แล้ว อาหารอร่อยมาก เป็นอาหารเกาหลีแบบ สไตล์ local เนาะ <laughs> โอเค เขาก็มีเซตด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้คนเสิร์ฟเขาจำผมได้เพราะว่าผมมากินที่นี่เมื่อวานเนาะ และเขาแนะนำอาหารนี้นะครับ ผมไม่ทราบในกล้องมันชัดไหม แต่เป็น ซุปหมูนะครับ คำซามิดา บานจันนะครับ หน้าตาของซุปนะครับทุกคน กับข้าว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่ผมทานอาหารนี้ โหอร่อยมาก อร่อย แบบเขาใส่พริกไทยเนาะพริกไทยขาวอ่ะ อร่อยมาก แบบรสชาติไม่แรงอ่ะ เหมือนแบบอธิบายยากเนาะ เหมือนคล้ายๆ ก็ซุป <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน ซุปข้าวมันไก่ <laughs> จริงๆไม่เหมือนละ แต่ว่าบอกแบบนี้เนาะ คล้ายๆซุปข้าวมันไก่และใส่พริกไทย บานแบบนั้นอ่ะ <laughs> ไม่เค็มมาก รสชาติไม่แรงจัดเนาะ ชิ้นหมูนะครับ อร่อยมาก กินกับข้าว ข้าวนะครับ น้ำซุปนิดหน่อย อร่อยมากเลยทุกคนเซตนี้แนะนำได้
추가하실 상품을 선택해 주세요. 주문 정보를 확인해 주세요. 카드를 넣어주세요.
ผลที่ไปวิ่งมาวันนี้หายหมดแล้ว <laughs> ไม่ดีเลย ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าบางครั้งก็ต้องรู้สึกฟินๆหน่อยดูแลตัวเองเนาะ แบบนี้แหละ แบบนี้ รสชาติแบบ จริงๆอะรสชาติเหมือนไอศครีมโอรีโอที่ละลายมา <laughs> เนาะ เฮ้ย ดวงอาทิตย์ตกแล้วทุกคนสวยดี แต่ว่าตอนนี้ผมต้องเรียนต่อโอเควันนี้เป็นวันที่ผมพยายามจะเรียนถึงเกือบเที่ยงคืนถ้าไหว โอเค เดี๋ยวก็มาอัปเดตผมจะไหวเรียนถึงเที่ยงคืนไหม ตอนนี้เรียนเกี่ยวกับ financial management นะครับ ก็เป็นคล้ายๆ accounting เรื่อง cash flow ในบริษัทอะไรแบบนี้เนาะ โอเค เจอกันนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 น.แล้ว แต่ว่าผมเห็นว่าน้ำของผมใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเดินไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าในตึกนี้มี convenience store ผมพาทุกคนไปด้วยนะครับ โอเคปะอันนี้เป็นตัว G G หลายคนอาจจะเห็นแล้วตอนนี้ผมก็ดูเหนื่อยละ <laughs> ก็เหนื่อยจริง <laughs> ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว 안녕하세요 ทีมดื่มกาแฟเที่ยงคืนเหรอ อันนี้ไม่ใช่ พอดีวันที่แล้วผมซื้อกาแฟแบบนี้มาใน CU เนาะ และเขามีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 เนาะ แต่ว่าผมพอดีหยิบขวดสุดท้าย และเจ้าของหรือพนักงานผมไม่แน่ใจ เขาก็บอกว่ามาเอาที่หลังละกัน และวันที่หลังก็เป็นวันนี้เนาะ เย้ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ผมใกล้จะไปนอนแล้ว เที่ยงคืน วันธรรมดาของผมก็เป็นประมาณแบบนี้นะทุกคน จริงๆไม่ต่างกันมากจากที่สวิตเนาะ แค่เรียนกินกับข้าว เรียนใหม่และกินกับข้าวอีก และถ้าผมมีวันที่ไม่เรียนผมก็ถ่ายคลิปหรือว่าไปเที่ยวหรือว่านัดเพื่อน ชีวิตแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากมาย <laughs> แต่ว่าถ้ามีใครชอบวิดีโอนี้นะ ขอกดไลค์ และถ้ายังไม่ subscribe ปกติผมลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับทุกคน พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ